日本語で名前を書きましょう。外国人の名前を書くときはカタカナで書きます。วันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นกันค่ะ ซึ่งในการเขียนชื่อคนต่างชาติเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะใช้เขียนโดยใช้อักษรคาตาคานะนะคะ เขียนโดยใช้อักษรคาตาคานะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยค่ะ มีตัวอย่างให้ดูเนาะ สมมุติเราจะเขียนคำว่าคนที่ชื่อสุดาแล้วกันเนาะ สุดานะคะ ดูสุดาก่อนนะคะ เราต้องการจะเขียนว่าสุดานะคะ ในภาษาญี่ปุ่นอ่ะ อักษรภาษาญี่ปุ่นนะคะ อักษรหนึ่งตัวจะออกทั้งเสียงพยัญชนะแล้วก็เสียงสระเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะต้องเขียนพยัญชนะสอเสือ แล้วค่อยเติมสระอุเข้าไปใช่ไหม แต่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอักษรหนึ่งตัวเนาะ ออกเสียงทั้งพยัญชนะแล้วก็สระเลยเนาะ อันนี้คือตัวสุนะคะ ตัวสุนะคะ อันนี้คือสุนะคะ อันนี้คือตัวดะ ตัวดะนะคะ ทีนี้ในภาษาญี่ปุ่นอ่ะ ถ้าต้องการจะทำให้เป็นเสียงยาวเนาะ ก็สามารถทำได้ ซึ่งในอักษรคาตาคานะนะคะ ถ้าต้องการทำให้เป็นเสียงยาวนะคะ ก็สามารถทำได้โดยนะคะ ลากเส้นมาอย่างนี้ค่ะ เขียนเส้นมาอย่างนี้นะคะ จะหมายถึงการออกเสียงยาวในอักษรคาตาคานะนั่นเองเนาะ อย่างเช่น อันนี้คือตัวสุ อันนี้คือตัวดะ ต้องการจะเปลี่ยนจากเสียงสระอะเป็นสระอาเนาะ ทำเป็นเสียงยาวก็เพิ่มขีดตัวนี้เข้าไป ก็จะกลายเป็น ดา ดา เนาะ ก็จะกลายเป็นสุดา สุดา นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่2เนาะ สมมุติว่าชื่อกันนิกานะคะ สมมุติว่าชื่อกันนิกาเนาะ อันนี้คือตัวกะ กะ กะนะ ตัวอึ้นนะคะ กะ อึ้นก็เป็นกันนะคะ อันนี้คือตัวนิ กันนิ อันนี้คือตัวกะ กันนิกะ ทีนี้เราต้องการจะเปลี่ยนจากกะเป็นกาเนาะ ทำเป็นเสียงยาวก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มขีดมาตรงนี้นะคะ ขีดหนึ่งนะคะ ในอักษรคาตาคานะขีดตัวนี้จะหมายถึงเสียงยาวนั่นเองนะคะ กันนิกานะคะ ก็จะได้เป็นกันนิกานั่นเองนะคะ สำหรับคนที่ชื่อกันนิกาก็สามารถที่จะเอาไปฝึกเขียนได้นะคะ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ ตัวอย่างถัดไปสมมุติว่าชื่อแพรวาเนาะ อันนี้จะเป็นชื่อนักเรียนในคอร์ส Basic Japanese Conversation นะคะ ซึ่งเขาชื่อว่าแพรวานะคะ เซนเซก็ขออนุญาตเนาะ เอาชื่อมาเป็นตัวอย่างนะคะ ทีนี้คำว่าแพรวาเนี่ย มันออกเสียงคำว่าแพร คำว่าแพรมันออกเสียงสระแอใช่ไหม แต่ในภาษาญี่ปุ่นอ่ะ มันจะไม่มีเสียงสระแอเนาะ มันจะมีเสียงแค่เสียงสระเอ หรือว่าเสียงสระเอนะคะ ทีนี้มันไม่มีเสียงสระแอ ดังนั้นไอ้คำว่าแพรเนี่ยก็จะไม่สามารถแบบเขียนตรงๆได้ แต่สามารถที่จะเขียนให้ออกมาคล้ายกับคำว่าแพรได้นั่นเองเนาะ เรามาดูกันนะคะ แพรวาเนาะ ก็สามารถเขียนได้แบบที่หนึ่งก็คือ เพยาวา ตัวเพ เพ แล้วก็ตัวอะ ก็จะเป็นเพอะ เพอะ เพอะ พอออกเสียงยาวๆ พอเสียงรวบๆนะคะ พอออกเสียงรวบๆเร็วๆนะคะ ก็จะได้เป็นเพ เพอะ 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 วา นะคะ อันนี้คือตัววะ อันนี้คือตัวขีดยาวเนาะ ก็จะได้เป็นแพวา แพวานะคะ แพวา เพวา เพวานะคะ อันนี้ออกเสียงคล้ายสระแอเนาะ ออกเสียงคล้ายแพรวานั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ อันนี้คือตัวเพเนาะ ก็ขีดยาวไปเลยเพ แล้วก็วะ แล้วก็ขีดยาวก็จะกลายเป็นเพวา เพวานะคะ อันนี้ข้างบน แพวา เพวา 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 เพวานะคะ แล้วก็เพวา อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การเขียนชื่อในภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งเราเป็นคนต่างชาตินะคะ เวลาเราเขียนชื่อ เราจะเขียนโดยใช้อักษรคาตาคานะนั่นเองนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อยากจะเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างเลยค่ะ เขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาไทยนะคะ โดยการคอมเมนต์เขียนลงมาข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะเข้าไปเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นให้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ じゃあまたね。